ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่ยังสนับสนุนช่องนะครับผม สวัสดีกับคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับผม T.Monster Tvคุงครับวันนี้จะมาสอนทำโทเทมอากิโตะนะครับผม ก็เป็นโทเทมใหม่ที่ลุงเพิ่มเข้ามานะครับนะสามารถทำได้นะครับนะจะมาสอนทำนะครับนะเป็นอันนี้นะครับนะโอเค ก็อยู่ที่ครับเหมือนเดิมนะครับนะเรามาดูวัตถุดิบในการทำกันก่อนนะครับ เราเข้ามาที่ครับเหมือนเดิมนะครับนะมาตรงนี้ นี่นะครับนะก็จะเป็นอันนี้นะครับนะของที่ต้องใช้ก็อย่างแรกคือเงิน2.5 ล้านนะครับนะใช้เยอะเหมือนกันนะครับนะแต่ว่าเป็นโทเทมที่ดีนะแนะนำว่าทำไว้ก็ดีนะครับนะได้ i level 3เลยนะครับนะ แล้วก็ใช้ Seed of Evolution 1 อันนะครับนะก็เป็นก้อนที่เอาไว้ทำอากิโตะเนาะก้อนหินนะครับแล้วก็ใช้ Ancient Stone 1 อันนะครับนะก็จะเป็นอันนี้นะ Ancient Stone ก็ทำ quest รายวันก็แน่ได้นะครับนะไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่ที่ยากก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับนะ Perfect Soul นะครับนะ Perfect Soul เนี่ยเราจะต้องเก็บ มี 2 วิธีนะครับนะถ้าเกิดแนะนำนะวิธีแรกก็คือ craft เอานะครับนะ เราจะต้อง เก็บ Lost Soul นะครับ64 อัน นะครับนะนี่เก็บ Lost Soul 64 อันแล้วก็ไปแลกนะครับนะเราก็จะได้เป็น Perfect Soul มานะครับนะก็จะเป็นนี่นะครับ Perfect Soul นะ ผมจะสอนวิธีแบบ craft ก่อนนะครับนะวิธี craft ก็คือให้เรามาตรงนี้นะครับนะ ให้เราเลยริวงะมานะครับนะก็เคยสอนหลายคลิปแล้วอันนี้มาทวนให้แล้วกันนะครับนะใครที่ไม่รู้วิธีการทำ Perfect Soul เนาะ ก็ให้เราเลยมาไปคุยกับอาร์คนะครับนะ ตรงนี้นะครับนะขึ้นข้างบนนะครับนะก็ต้องมี Lost Soul 64 อันนะครับนะมาคุยนะ ซึ่งเวลาจะคุยนะครับนะท้องฟ้าจะต้องเป็นปกตินะไม่ขึ้นว่าสีดำหรืออะไรทั้งนั้นนะครับนะถ้า Strange Dimension ผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้หรือเปล่าอาจจะไม่ได้นะครับถ้าเกิดขึ้น Strange Dimension เนาะ ก็ให้ท้องฟ้าเป็นปกติหรือว่าไม่ขึ้น Strange Dimension นะครับนะแล้วให้เรากดคุยนะครับนะแล้วเราก็จะได้ Perfect Soul มา1อันนะครับนะ ก็จะเป็นรูปนี้นะครับนะ Perfect Soul นะครับ อีกวิธีก็คือการไปตีอากิโตะนะครับนะเดี๋ยวเราวับไปที่ตีอากิโตะกันนะครับนะ ถ้าเกิดเป็น Ancient Stone นะครับนะก็ง่ายสุดก็คือรับ quest รายวันนะครับนะมี quest ที่เราต้องไปตีค้างคาวอันนี้นะครับได้8อันนะใช้แค่อันเดียวนะครับนะสำหรับAncient Stone นะครับนะโอเค แล้วก็ Perfect Soul อีกวิธีก็ตีอากิโตะนะครับง่ายสุดนะครับ ก็มาในนี้เหมือนเดิมนะครับนะ รูปกิกกี้นะครับแล้วก็มาเสกอากิโตะตรงนี้นะครับนะโดยใช้ Blank Stone 16 อันนะครับนะในการเสกเนาะ ถ้าเป็น Seed of Evolution นะครับนะเราสามารถหาได้2วิธีเหมือนกันนะครับนะอย่างแรกก็คือลงดันนะครับนะ ลงดัน ดากุบ้านะครับนะไปหาได้นะครับหรือไม่ก็มาเสกอากิโตะตีก็ได้เหมือนกันนะครับนะสำหรับ Seed of Evolution นะครับนะ ก็ถ้าเกิดง่ายสุดถ้าเกิดผมแนะนำง่ายสุดนะคือวิธีการไป craft นะครับนะแต่อากิโตะนี่เราจะต้องตีจนกว่าจะได้โอกาสมันออกยากนะครับนะ โอกาสออกPerfect Soul ยากนะครับถ้าเกิดมาตีอากิโตะเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครจะมาตีก็ได้นะครับนะแต่แนะนำว่าไป craft ดีกว่านะครับนะโอเค ก็เดี๋ยวผมจะทวนของที่ต้องใช้นะครับนะ ของอย่างแรกที่ต้องใช้คือเงิน2.5 ล้านนะครับนะของอย่างต่อมาก็คือ Perfect Soul นะครับ1อันนะอย่างต่อมาก็คือ Ancient Stone นะครับ1อันนะครับนะแล้วก็ Seed of Evolution นะครับนะก็เป็นหินที่ทำอากิโตะแหละนะครับนะก็ใช้ของประมาณนี้นะครับนะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเอฟเฟกของโทเทมใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับนะผมบอกเลยว่าเป็นโทเทมที่ดีอีกอันหนึ่งนะครับนะแนะนำให้ทำไว้นะ รู้สึกว่ามันจะดีกว่าของโกไคเจอร์อีกนะครับนะเดี๋ยวไปที่ทดสอบแล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวใส่เฉพาะโทเทมนะครับนะ เดี๋ยวผมตัดของออกให้หมดเลยนะดู damage โดยรวมนะครับนะ นี่ใส่แค่ของโทเทมนะครับนะฉายาไม่ได้ใส่นะครับนะตอนนี้คือไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ แค่เราใช้ร่างมนุษย์ก็ทำ damage ได้ไหนไหม damage ขึ้นมา1,000 กว่านะครับนะแต่ถ้าเกิดเป็นของโกไคเจอร์ damage มันจะเบามากเลยนะครับนะ นี่ของโกไคเจอร์นะครับนะนี่โทเทมโกไคเจอร์นะตีไป ปึ๊บคือละ800นะไม่เท่าของอากิโตะเนาะอากิโตะแรงขึ้นนะครับนะเป็นโทเทมใหม่ที่ถ้าเกิดใครที่มาทำ Magic Bullet ไม่ทันก็อันเนี้ยนะครับนะอีกอันหนึ่งที่ดีเนาะ เอฟเฟกไม่ขึ้นน่าจะติด cooldown ของโกไคเจอร์นะครับนะ น่าจะหายละนะครับนะ คือละนะครับก็จะเป็นวงขึ้นมาแบบนี้แล้วทำ damage วงกว้างนะครับนะรอบตัวเรานะก็ถือว่าเป็นโทเทมอีกอันหนึ่งที่ดีนะแนะนำว่าทำไว้ก็ดีนะครับนะสำหรับมือใหม่เนาะ แต่ว่าใช้เงินเยอะหน่อยนะครับนะแต่ถ้าเกิดเรามีของเดี๋ยวผมจะลองใส่ของไลอาดูว่า damage ไปเพิ่มหรือเปล่านะครับนะ ใส่เข็มขัดกับหัวไลอาแล้วกันนะครับนะมาดู damage ว่ามันจะเยอะหรือเปล่านะครับ มันจะเกี่ยวกับ skill ไหม หัวไลอา อันนี้นะครับ Damage ขึ้นมา 2,000 กว่านะก็น่าจะเกี่ยวกับของที่เราใส่ด้วยนะครับนะถ้าเกิดเราใส่ของ แรงๆก็อาจจะเพิ่ม damage ได้นะครับนะ ปึ๊บ เดี๋ยวลองต่อยทีละที ตู้มนี่ 2,500 นะครับนะต่อยแค่ทีเดียวขึ้นมา 2,500 ใส่โทเทมอันนี้ด้วยไม่ใช่ดิ ใส่ฉายาของอันนี้โอดินด้วยนะครับนะแล้วก็ตีไป ปึ๊บปึ๊บ ขึ้นไหมยังไม่ขึ้น ตีไปปึ๊บ คือละตู้ม 3,000 เห็นไหมมันก็ขึ้นอยู่กับ stat ของเราด้วยนะครับนะไอ้พวก DEX หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะถ้าเกิดเรายิ่งเยอะก็ยิ่งทำ damage แรงเนาะก็เป็นโทเทมอย่างหนึ่งที่ดีนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับนะมาสอนทำโทเทมใหม่นะครับนะก็มาแนะนำให้ทำกันนะครับเพราะว่าเป็นโทเทมใหม่ที่โอเคเลยนะถ้าเกิดใครที่ไม่มี Magic Bullet ก็คือใช้ได้นะครับนะ ตอนนี้ผมก็เปิดระบบสมาชิกแล้วนะครับนะใครอยากสนับสนุนช่องก็สามารถสมัครได้นะครับนะเริ่มต้นที่เดือนละ20 บาทนะครับสำหรับสมาชิกก็จะมี Discord ให้สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับนะสอบถามอะไรใน Discord ได้นะครับสำหรับสมาชิกนะและก็รับรู้ข่าวสารของเกมนี้ได้ก่อนใครนะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับซิวบายจ้า